กาแฟสดบัสคาเฟ่ โอ้
ไงบัส
บัสรถบัส เรามาทานข้าวกันที่นี่นะครับ เป็นเงียบๆเปิดมาเลยจุบ
เออแต่
อยู่อยู่มีคนอยู่
คุณมาถึงแล้ว จอดรถตรงนั้น ร่มซะด้วย นั่น นั่นน่ะ เห็นไหมนั่นน่ะ
ไป Open Open ถอดรองเท้า อ๋อ ถ่ายรูปได้นะถ่ายรูปได้นะ มีถ่ายคลิปได้โอเคครับ กะเพราปลาแกะนะลุงนะ กับสปาเกตตี้ขี้เมาทะเล
ไม่เอากะเพรา
อะไรนะ
ถ้าเป็นกะเพราก็จะเป็นแบบข้าวผัด
อืม
ข้าวผัดกะเพรา
อ๋อ
จะเป็นสไตล์ข้าวผัดกะเพราไปเลย
อ่าผัดพริกเกลือทะเล ไม่เอา
รถลอลิงลอลิงนะไม่ใช่รถ <laughs> รถสอเสือเลยเผ็ดเลย
เรียน ทุเรียนลอยน้ำลูกแรกของโลก
ทุเรียนลอยน้ำ ข่าวทุเรียนลอยน้ำลูกแรกของโลก อันนี้อยู่บนรถบัสนะครับ ได้สั่งอาหารเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรออาหารเดี๋ยวรอรสชาติของอาหารครับ ตรงไหนครับ <laughs> บัสคาเฟ่ต้องถ่ายขับรถด้วยโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อเปิดไฟ ขับรถหน่อยขับรถหน่อย โอ้ โอเค ต้องนั่นแหละเออ
เมื่อกี้ก็ไม่ได้ไปด้วยนะพี่ตีนะ
มีเที่ยวเยอะด้วย
อ๋อสปาเกตตี้มาออเดอร์ มามาทานก่อน เออ โอ
แน่ใจนะว่าเราจะกินหมดในสองจาน
้ย แน่ใจสิ
แบบว่า
จาน
อิ่มถึงตอนเย็นเลยครับ
ไม่เป็นไร
ไม่แล้วของเราราคาไม่แพงนะ
ใช่
นั่นแหละครับดูเมื่อคืน
ก็ ที่
นี่ ดีกว่าไปนั่นนะ
ก็ถึงจุดนี้
แต่ ไม่
ก็เลย แล้วก็พอดีช่วง ช่วงอะไรช่วงโควิดด้วย
ช่วงโควิด
ก็เลยอยากจะกลับมา
อืมอันนี้อะไรลูก
นี่ครับ
ว้านี่คือ กะเพราปลาแกะ ปลาเป็นชิ้นๆ
แกะมาให้เลย
แกะมาเรียบร้อยไม่มีกล้าง
เด็กขนอมก็ไปอยู่เยอะนะเกาะสมุยอ่ะแล้วก็โควิดก็กลับมาขนอมกันเยอะ อืม
อีกเมนูนะครับอันนี้คือ
อ่ะ
ผัดพริกเกลือครับ
โอ้นี่น่ากิน
แล้วทุกทุกจานเลยครับ
โอ้โหน่ากิน
เห็นไหมเผ็ดทุกจานเลยไอเราบอกว่า ไม่กินของเผ็ด
อร่อยฮะต้องมีบ้างนะไม่เผ็ดเลยเดี๋ยวจะแบบไม่ตื่นไม่ตื่น ต้องมีพริกให้มันตื่น
ไม่อร่อยอะไรนะ เอา
โอ
หรือว่าแน้ว
ให้เยอะ
อ๋อ
มา ชิมรสชาติชิมรสชาติมามา
ส้มเสาวรสเหรอ ส้มเสาวรสก็ก็ได้นะ
อร่อยอร่อยอร่อยมากเลย
ทำไม ทำไมเราไม่สั่งสองจาน
ไม่สั่งสองจาน
ลอดช่องนมสดสมูทตี้บัตแอน
เราชอบนมสดสมูทตี้ มากนะ
คัต
เมื่อก่อนอ่ะคือมีร้านตัดผมด้วยคุณพ่อ
คาเฟ่ อืม
เราเราเปลี่ยนเป็นบ้านเช่า
อ่า
สวยมาก
ก็เลยชื่อเป็น เป็นอาหาร
น่ากินมาก
อิ่มไหมคุณพ่อไม่อิ่มไม่รู้ยังไงแล้วเนาะสองจาน
กินน้ำความอร่อยใช่ไหม
อร่อย อร่อยมาก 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 ปิดท้าย ปิดท้าย
คุณพ่อเป็นคนโคราชก็ทานเผ็ดได้
สามเจ็ดแปด
ถือว่าแบบใจดีใจบุญกันทุกคนนะ
โอ้ย
จริง
เลี้ยงแมว
สแกน
เห็นบางคนแบบไม่ไม่ไม่รู้นะไม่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 ได้รักกันเขาแต่แบบ